สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาพบกับครูฝนในชั่วโมงคณิตศาสตร์ บทที่หนึ่ง ขอรมและครนค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือจำนวนเฉพาะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายของจำนวนเฉพาะได้ สอง นักเรียนหาจำนวนเฉพาะของจำนวน หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ได้ถูกต้องค่ะ มาดูความหมายของจำนวนเฉพาะนะคะ จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่ง มีตัวประกอบเพียงสองจำนวน คือหนึ่งและตัวมันเองค่ะ จำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงสิบ กันค่ะ เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบค่ะ เรามาดูตัวเลขตัวแรกกันก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารหนึ่งลงตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกเลยค่ะ เลขอะไรดีคะ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองที่หารหนึ่งได้ลงตัว แสดงว่าหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีแค่หนึ่งที่หารหนึ่งได้ลงตัว ต่อมา สอง นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารสองได้ลงตัว เลขอะไรคะ ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนั่นเอง แสดงว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เพราะว่ามีหนึ่งกับสอง ที่หารสองได้ลงตัว ต่อไป สาม นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารสามได้ลงตัว ก็คือมีเลขหนึ่งกับเลขสามนั่นเอง แสดงว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เพราะว่ามีแค่หนึ่งกับสามที่หารสามได้ลงตัว ต่อไป สี่ นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารสี่ได้ลงตัว คิดเลยค่ะ เลขอะไรดีคะ ก็คือมีเลขหนึ่ง สอง และก็สี่ที่หารสี่ได้ลงตัว แสดงว่าสี่เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีหนึ่ง มีสอง และสี่ที่หารสี่ได้ลงตัว ต่อไปมาดูเลขห้า นักเรียนคิดว่าเลขห้ามีเลขอะไรบ้างที่หารห้าได้ลงตัว คิดเลยค่ะ เลขอะไรดี ก็คือเลขหนึ่งและก็เลขห้าที่หารห้าได้ลงตัว แสดงว่าห้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เพราะว่ามีหนึ่งและก็ตัวมันเองที่หารห้าได้ลงตัว ต่อไปมาดูเลขหก นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารหกได้ลงตัว ก็คือมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม และก็เลขหกที่หารหกได้ลงตัว แสดงว่าหกเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม และมีหกที่หารหกได้ลงตัว ต่อไปมาดูเลขเจ็ด นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารเจ็ดได้ลงตัว นั่นก็คือมีเลขหนึ่ง และก็เลขเจ็ดนั่นเองที่หารเจ็ดได้ลงตัว แสดงว่าเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เพราะว่ามีเลขหนึ่งและก็ตัวมันเองที่หารเจ็ดได้ลงตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไป แปด นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารแปดได้ลงตัว นั่นก็คือเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สี่ และก็แปด ที่หารแปดได้ลงตัว แสดงว่าแปดเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีหนึ่ง มีสอง มีสี่ และก็มีแปดที่หารแปดได้ลงตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไป เก้า นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารเก้าได้ลงตัว เลขอะไรคะ ก็คือมีเลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขเก้าที่หารเก้าได้ลงตัว แสดงว่าเก้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีอะไรคะ มีหนึ่ง มีสาม มีเก้าที่หารเก้าได้ลงตัว ต่อไปเลขสิบ นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หารสิบได้ลงตัว ก็คือเลขอะไรคะ อ่า มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า และก็เลขสิบ ที่หารสิบได้ลงตัว แสดงว่าสิบเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่ามีอะไรคะ มีหนึ่ง มีสอง มีห้า แล้วก็มีสิบที่หารสิบได้ลงตัว เรามาสรุปกันเลยค่ะว่าจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงสิบมีเลขอะไรกันบ้างคะ อ่า ก็คือมีเลข สอง เลขสาม เลขห้า และก็เลขเจ็ด ถูกต้องค่ะ ต่อมาเรามา ค้นหาจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยกันค่ะ เราไปค้นหาจำนวนเฉพาะกันเลย นักเรียนคิดว่าจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีเลขอะไรกันบ้างคะ เริ่มเลยเมื่อกี้เราหามาแล้วใช่ไหมคะจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงสิบมีเลขอะไรคะ มีสอง มีสาม มีห้า และก็มีเจ็ด อ่า ต่อไปเราไปค้นหาจำนวนเฉพาะกันเลยจำได้ไหมคะว่าความหมายของจำนวนเฉพาะคืออะไรจำได้ไหม อ่า ก็คือมีเลขหนึ่งและก็ตัวมันเองที่หารเลขนั้นได้ลงตัว มีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ อ่า มีเลขอะไรถัดไป มีสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้ สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า และก็เก้าสิบเจ็ด แสดงว่าจำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มีกี่ตัวคะ ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ เรามาหมุนวงล้อจำนวนเฉพาะกันนะคะ เดี๋ยวครูหมุนวงล้อแล้วให้นักเรียนทายว่าเลขที่ครูหมุนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อุ้ยสอง นักเรียนคิดว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สิบเก้า เมื่อกี้เราไปหามาแล้ว สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นถูกต้องค่ะ ต่อไป แปดสิบห้า เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นไหม ไม่เป็น เพราะมีเลขอะไรบ้างคะที่หาร แปดสิบห้า ได้ลงตัว มีเลขอะไรคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขห้า มีเลขสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบห้า ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แสดงว่า แปดสิบห้า ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ หมุนกันต่อเลยค่ะ สิบเก้า อีกแล้ว หมุนใหม่หนึ่งรอบค่ะ มันซ้ำ สิบเอ็ด นักเรียนคิดว่า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เก่งมากค่ะ เราไปดูเรื่องถัดไปกันเลยค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เรื่องตัวประกอบเฉพาะกัน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายของตัวประกอบเฉพาะได้ สอง นักเรียนหาตัวประกอบเฉพาะได้ถูกต้อง ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการหาตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบของ สิบสอง คือนักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หาร สิบสอง ได้ลงตัว มีเลขอะไรบ้างคะ นักเรียนช่วยกันตอบครูหน่อยค่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขสาม มีเลขสี่ มีเลขหก มีเลขสิบสอง แสดงว่า เราหามาครบไหมคะ ครบยัง ครบแล้วเก่งมากค่ะ ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างคะ มีเลขสองกับเลขสามใช่ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ต่อมา มาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ การหาตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบหก นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หาร ยี่สิบหก ได้ลงตัว มีเลขอะไรบ้างคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขสิบสาม และก็เลขยี่สิบหก ที่หาร ยี่สิบหก ได้ลงตัว ตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบหก นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างคะ มีเลขอะไรดีคะ เลขอะไรเอ่ย ก็คือมีเลขสองกับเลขสิบสามนั่นเอง ถูกต้องค่ะมากค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ หาตัวประกอบของ หกสิบหก ค่ะ นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างที่หาร หกสิบหก ได้ลงตัว ก็คือมีเลขสอง หนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขสิบเอ็ด เลขยี่สิบสอง เลขสามสิบสาม แล้วก็เลขหกสิบหก ตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบหก นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรคะ มีเลขสอง มีเลขสาม แล้วก็เลขสิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ ดูคำถามชวนคิดกันค่ะ ข้อใดคือตัวประกอบเฉพาะของ แปด ไปดูช้อยกันก่อนค่ะ มีสอง มีสาม มีสี่ และก็มีห้า เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ โดยคุณครูจะจับเวลา ห้า วินาทีค่ะ เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนกันคะ ตอบข้อสอง ถูกต้องค่ะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อใดคือตัวประกอบเฉพาะของ สิบ ค่ะ ดูช้อยกันก่อนนะคะ สอง และสาม สาม และเจ็ด สี่ และห้า สอง และห้า เริ่มทำเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ สอง และ ห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ไปดูข้อถัดไปค่ะ ข้อใดคือตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบเอ็ด ดูช้อยค่ะ สอง และ สิบเอ็ด สาม และ เจ็ด สี่ และ สิบ ห้า และ สิบสาม จับเวลาค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ เฉลยก็คือข้อ สาม และข้อ เจ็ด ถูกกันไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เรามาสรุปบทเรียนโดยใช้เพลงจำนวนเฉพาะกันค่ะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบ จำนวนสองตัว จงจำเอาไว้ คือหนึ่งนั้นไงและตัวมันเอง หนูหนูหนูจงจำให้ดี มีตัวประกอบสองตัว หนูหนูหนูจงจำให้ดี ที่ครูบอกไว้ อ่าโอเค นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะไหมคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ไว้เจอกับครูฝนในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ